สวัสดีจ้าทุกคน เช้านี้อากาศเย็นเนาะจ้าข้างนอก เฮาก็มาต้มน้ำก๋วยเตี๋ยว มื้อนี้จะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดเด้อจ้า ก็จะมาต้มน้ำซุปไว้ เพราะว่าเป็ดมันหยาบเนาะ เฮาก็เลยจะต้องต้มไว้จักหน่อย นี่ก็ต้มมาได้ครึ่งชั่วโมงแล้วจ้ะ แต่ก็ยังบ่ทันได้เห็นว่าเขาจะอ่อน เฮาจะใส่อันนี้นำเนาะจ้ะ หัวไชเท้า ไปได้มาพอดีมื้อวานนี้ ก็จะใส่ลงไปนำกัน มักกินจ้ะ บ่มีสูตรใดดอก เพราะว่ามักกิน พอใส่อันนี้เสร็จ เฮาก็จะปิดฝา แล้วเฮาก็จะไปเก็บผักที่จะเอามาทำในขั้นตอนต่อไปเนาะจ้ะ เฮาจะไปเก็บผักสดๆในสวนของเฮา ตอนนี้เฮาก็จะปิดฝาเขาไว้ แล้วก็ให้เขาเดือดด้วยไฟอ่อนๆจ้ะ ต้มไว้ไฟอ่อนๆ เอาจักประมาณ 5 ก็พอเนาะ ตอนนี้เฮาก็จะไปเก็บผักแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ได้กะต่าเหลืองเด้อจ้า เพราะว่ากระบุงย้านมันดำจ้า ผักบุ้งเฮาก็ยังพอมีให้กินเนาะพี่น้อง เฮาก็จะมาเก็บเอาจักหน่อยไปใส่ก๋วยเตี๋ยวจ้า ได้ส่ำนี้ก็พอแล้วจ้า ตอนนี้จะไปเก็บผักชีจ้า อากาศหนาว มื้อนี้บ่มีแดดพี่น้อง หมอกหลายหลาย แต่ว่าผักชีของเฮาก็ยังพอได้กินอยู่เนาะจ้า ต้นใหญ่ๆ ฮากงามๆจ้า เฮาก็จะเอาไปใส่ต้มของเฮาเนาะ ต้มเป็ดของเฮา เพราะว่าอยากให้เขามีกลิ่นพี่น้อง มีกลิ่นหอมๆของผักชีต้นใหญ่ๆของเฮาเนาะ ผักชีเฮาก็ได้มาสองต้น ตอนนี้เฮาก็จะมาเก็บขึ้นฉ่ายพี่น้อง ใส่ขึ้นฉ่ายนำจักหน่อยเนาะ ก๋วยเตี๋ยวมันจั่งสิได้หอม อันนี้ก็ได้ผักมาเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ บัดทีนี้เฮาก็สิเข้ามาเบิ่งในโรงเรือนของเฮาว่ามีผักหยังให้เฮาเก็บอีกเนาะ ตอนนี้เฮาก็จะมาเก็บใบเตยไปต้มชาจ้า เพราะว่าอากาศมันเริ่มเย็น มื้อนี้หมอกหลาย อากาศหนาว ข้างนอกกะใส่เสื้อแขนยาวมาเข้าสวนเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาก็จะเก็บใบเตยแป๊บหนึ่งจ้ะ แค่นี้ก็พอแล้วจ้า สำหรับต้มน้ำหนึ่งครั้ง ก็อยากได้สลัดต้นนี้จักต้นเนาะจ้า ไปใส่นำกัน คือสิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยแล้วจ้า เฮาก็ได้ผักสลัดของเฮามาใส่ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆของเฮาจ้า ผักที่เฮาต้องการจะใส่ก็ได้ครบทุกอย่างแล้วจ้า ตอนนี้เฮาก็จะกลับไปล้างไปทำความสะอาด เอาใส่หม้อใส่หยังของเฮาเนาะจ้า เตรียมพร้อมกินมื้อเที่ยง สำหรับมื้อนี้ที่อากาศบ่เป็นใจจ้า เบิ่งดูจ้า อากาศขมุกขมัวด้วยหมอกจ้า มองไปทางใดก็บ่เห็นในระยะ 30 เมตรเนาะจ้า เห็นแค่ใกล้ๆนี่ล่ะ มื้อนี้โรซากะขอจบคลิปแค่นี้เด้อจ้าพี่น้อง เจอกันใหม่ตอนกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนาะจ้า